จักสิใช้คำว่าจั่งใด สิว่าเหลืออดบ่หรือว่าอยากเว้าออกมาเพื่อให้ตัวเองสบายใจสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ล่าสุดได้โพสต์ลงแพลตฟอร์มใหญ่ Facebook ภายในเวลา หก นาทีมีคนเข้ามาคอมเมนต์หลายคักนะคะพี่น้อง โดยโพสต์โพสต์นี้ที่ได้เผยแพร่ออกไป ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กนะคะพี่น้อง ได้โพสต์ข้อความไว้แบบนี้ ขอร้องเถอะ เอฟ ซี หรือทีมงานหรือบุคลากรคนใกล้ชิดบอส ถ้ารักและเคารพในตัวฉัน หยุดการปะทะกันเองได้ไหม หยุดการปะทะกันเองได้บ่เพิ่นว่าเนาะ จักแม่นหยังแต่ละคนเลิกเถอะ แซะกันเอง ย้ำ อย่าไปหลงเดินตามเกมของพวกอวตารทั้งหลาย ตั้งสติ คิดดีๆ นี่คือข้อความที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กนะคะ ได้โพสต์ภายในเวลา หก นาที มีคนเข้ามาคอมเมนต์หลายคักนะคะพี่น้อง คงจะเป็นการที่แบบเพิ่นอาจจะเหลืออดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยออกมาเว้าบอกถึง เอฟ ซี ทีมงานบุคลากรคนที่อยู่ คนที่อยู่ใกล้ชิดเพิ่นนะคะ ให้หยุดการปะทะกันเอง จักแม่นหยังว่าซั่น เลิกเถาะแซะกันเอง เพิ่นว่าอย่าไปหลงเดินตามเกมของพวกอวตารทั้งหลาย อยากให้ตั้งสติให้คิดดีๆ เอ้า สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดที่อยู่ใกล้ชิดเพิ่นนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมาบอกแล้วเนาะ อย่าไปหลงเดินตามเกมเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็สร้าง ภายในโพสต์โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปแค่แป๊บเดียวก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายคักนะคะ อย่างเช่น ย่ายอยู่เหมาะๆแมะๆจ้า แซวบ้างนิดเดียวเอง จริงที่สุดค่ะ น่าเบื่อมากจักแม่นอิหยัง ใดๆ คือรัก ใดๆ คือเรารักค่ายรักบอสรักศิลปิน ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับใคร รักบอส รักโตเกียวค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เนาะ นาย แม่นแล้วน้องบิ๊ก สู้ๆครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ อันนี้จริงที่สุด สู้ๆนะคะ จริงค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ บางครั้งคอมเมนต์ที่ไม่ดี เฮาก็ปล่อยผ่าน แต่เอาสิ่งที่ดีๆ เป็นกำลังใจดีกว่า สงสารบอสบิ๊กมาก ทั้งเบื่อทั้งรำคาญ จริงๆค่ะบอส สงสารบอสที่สุด มีแต่คนหูเบานิดนิดหน่อยหน่อยก็หาประเด็นมาให้ค่าย ขอให้อยู่ไคอยู่มัน ไม่ต้องอวย แต่อย่ามาทำร้าย ตามแค่เฟซบอสละตอนนี้ รำคาญจริงๆ เสพความสนุกและผลงานดีกว่า แต่ละมื้อแต่ละเดเนาะ จริงค่ะบอส บางทีก็เหนื่อยแทน อ่านเจอแล้วหดหู่ ใช่เลย เดินหน้าต่อค่ะ อดว่าแหน่ น่าเบื่อ คนก็เลยสิเบื่อสิหนี เพราะดราม่าเยอะจังแต่ละวัน มันจะเสียทั้งองค์กรนะ แต่ละมื้อแต่ละเด สร้างบ่อยู่เมาะๆแมะๆ คือแขวเทิงๆ นี่แม่นบ่ กำลังใจค่ะบอส สงสารผู้ใหญ่บ้านเลย มีแต่ปัญหาเข้ามาให้ปวดหัวทุกวันเลย รักบอสชื่นชมและเชื่อมั่นที่สุดค่ะบอส อันนี้จริงค่ะ เห็นละเมื่อยแทนบอสส่งใจให้นะคะ เหนื่อยแทนบอสเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่สนไม่แคร์มีหน้าที่ซื้อบัตรและเป็นกำลังใจให้โตเกียวมิวสิค ใช่ค่ะ รักบอสรักโตเกียว สามัคคีคือพลังนะคะ สู้ๆ สงสารบอสแฮง ส่งกำลังใจนะคะ สงสารบอสค่ะ สู้ๆเด้อ ฮักโตเกียวมิวสิค แต่ละมื้อแต่ละวันพันเหตุการณ์ เมื่อยนำ ยามศึกเรารบ ยามสงบ กลับหยุมกันเอง รักบอส ทุกคนเขาแค่อยากปกป้องค่ะ เข้าใจ แซะกันเอง อายเขาไหมนั่น เห็นละสงสารผู้บริหาร อดสว่าแหน่ ตั้งแต่มื้อวานล่ะ จักหยังด่ากันเอง จนกดหนีขี้คร้านอ่าน เกิดอะไรขึ้นคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าโจมตีกันเลย อย่าไปใส่ใจเด้อ สงสารบอสบิ๊กเลย บอกตามตรง มีแต่ปัญหารอบด้าน ทะเลาะกันเอง หาแสง เอฟ ซี บางคนก็สร้างปัญหาให้ค่าย ให้นักร้อง โดยที่เขาอยู่เฉยๆ ทำให้คนเกลียดพวกเขาเฉย สติ สติหน่อย กลับไปใส่ใจคนในครอบครัวตัวเองกันบ้าง บอสเขาจะได้สงบบ้าง เครียดแทนเลยแบบนี้ บางทีบ่แม่นเรื่องของเราเนาะ ควรเสพข่าวอย่างมีสติ อีหลีบอส จักอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น หนึ่งวันพันเรื่องราว กำลังใจนะคะ แม่นอยู่จ้าบอสบิ๊ก จริงที่สุดค่ะ ใครจะเป็นยังไงบ่สนค่ะบอสโฟกัสที่บอสและน้องๆในค่ายค่ะ จริงๆค่ะ บางครั้งรำคาญมากลำพังบอสบิ๊กทำงานก็เหนื่อยมากพอแล้ว อย่าหาเรื่องหาราวมาให้บอสบิ๊กเลย นี่ก็คือส่วนหนึ่งของความคิดเห็นจาก เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้แสดงความคิดเห็นเข้ามา ทางด้านแอดมินเป็นกระแสนะคะก็ขอส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิคนะคะพี่น้องในเทื่อนี้ให้ผ่านพ้นกระแสหรือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่เพิ่นได้เอามาโพสต์นะคะพี่น้องจักแม่นหยังแต่ละคนเลิกเถาะแซะกันเองเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะพูดถึงว่าเพิ่นเป็นถึงระดับผู้บริหารแน่นอนว่าแต่ละมื้อนะคะเฮ็ดงานมันต้องเมื่อยคักล่ะพี่น้องแถมยังต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้อีกจนเพิ่นขอใส่คำว่าเหลืออดเนาะพี่น้องเนาะออกมาโพสต์ข้อความขอร้องเลยทีเดียวนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาเว้าออกมาโพสต์นะคะขอร้องเถอะว่าซั่นเอาสำหรับเรื่องเล่านี่นะคะกะขอให้บอสบิ๊กนะคะเพิ่นสามารถที่จะผ่านพ้นไปด้วยดีเป็นกำลังใจให้นะคะส่งกำลังใจไปถึงบอสบิ๊กผู้บริหารโตเกียวมิวสิคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอเป็นกำลังใจให้เด้อขอส่งกำลังใจให้จากแอดมินเป็นกระแสสำหรับในมื้อนี้นะคะถ้าเกิดว่าทางทีมงานเป็นกระแสของเฮามีการเว้าไปผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะพี่น้องสำหรับในมื้อนี้ขอโตลาไปก่อนพี่น้องมีความคิดเห็นจังไดสำหรับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ